เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันบ้างนะครับผมว่าเวลาที่มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับของร้านแม็กมอไซค์เนี่ยเรามีการทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับนอกเหนือจากการทำความสะอาดนะครับผมอย่างวันนี้นะครับที่เราไปได้มานะครับต้องบอกว่ามันเป็นรถใหม่แทบจะเรียกได้ว่ารถใหม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับกับเจ้า Giorno นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว เอ่อ Special Edition นะครับผมก็จะได้ในเรื่องของท่อท่อ Kitaco นะครับแล้วก็โช้คหลังนะครับเป็นของ Profender นะครับเลขไมล์คันนี้เพิ่งจะวิ่งไปเพียงแค่หนึ่งร้อยโลเท่านั้นนะครับอายุรถเพียงแค่หลักเดือนนะครับเจ้าของซื้อมาแล้วแทบจะเรียกได้ว่าไม่ได้ขี่เลยนะครับใครที่กำลังหามือสองอยู่นะครับที่ร้านเรามีนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าป้ายแดงนะครับเกือบหมื่นเลยนะเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวรอรับชมคลิปวิดีโอเต็มๆได้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพก่อนนะครับว่าตอนที่รถเข้ามาเนี่ย สภาพแบบเรียวๆเลยอะลงจากหลังรถกระบะเราได้มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูก็รถคันนี้นะครับเรายังไม่ได้ล้างนะครับผมรถมาแบบนี้เลยนะครับจากเจ้าของเลยนะครับชุดสีอะไรก็คือเรียกได้ว่ายังเงาสวยงามเลยขนาดยังไม่ได้ล้างลงน้ำยาเคลือบนะครับยางก็ยังเป็นยางแบบ ยังไงอ่ะยังไม่ได้ลงน้ำยาทายางอ่ะเนี่ยครับสภาพสดๆที่เราได้มานะครับจานสวยงาม ชุดสีรอบคันเราถ่ายให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วว่าจะสวยมากเพิ่มเติมไปสักเท่าไหร่นะครับผมโช้คหลังตัวนี้ได้เป็น Kitaco นะครับ Profender นะครับผมโช้คแต่งนะครับหัวกลับนะครับแผ่นป้ายทะเบียนเจ้าของมีมาให้แล้วนะแต่ยังไม่ได้ติดนะครับ ท่อก็ได้ท่อเสียงเพราะเลยนะครับของ Kitaco เช่นเดียวกันนะครับมีความเป็นแบบโดดเด่นเลยนะนี่เลขไมล์รถนะครับเพิ่งจะวิ่งไปแค่หนึ่งร้อยโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งน้อยนะครับผมเป็นตัว เอ บี เอส นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดลงน้ำยาอะไรให้ดูนะครับว่าหลังจากเก็บงานแล้วนะครับเป็นยังไงกันนะครับผม พอเราเก็บงานเรียบร้อยนะครับ นี่สภาพรถก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมก็คันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ว่ารถมันเพิ่งเข้าใหม่นะครับผมแล้วก็ ยังเป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะวิ่งไปแค่หนึ่งร้อยโลเท่านั้นเองนะครับอ่า คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาให้ดูนะครับว่าเวลารถเข้าใหม่ของร้านเราเนี่ยปกติเราทำอะไรให้บ้างนะครับก็จะมีการทำความสะอาดนะครับลงเคลือบยางอะไรต่างๆให้นะครับผมอ่าอย่างคันนี้ผมจะไม่ได้ขัดสีลบรอยอะไรให้นะครับเพราะว่าชั้นแลกเกอร์อะไรของเขาเนี่ยมันยังค่อนข้างดีอยู่นะครับผมแล้วก็รถแทบจะไม่ค่อยมีรอยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถคันอื่นนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีกนะถ้าเป็นอย่างรถที่มีรอย เอ่อพวกรอยขนแมวหนาหน่อยนะครับก็จะมีการขัดลบรอยให้นะครับผมแล้วก็ น้ำมันเครื่องนะครับปกติแล้วที่ร้านจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับแต่คันนี้นะครับรถเพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่หนึ่งร้อยโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์รถกันนะครับ นี่ รถเขาเพิ่งจะวิ่งไปได้แค่หนึ่งร้อยโลนะครับน้ำมันเครื่องอะไรก็คือยังใหม่จากโรงงานมาเนี่ยแหละนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่สบายใจนะครับอยากจะให้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับสามารถแจ้งได้นะครับตอนที่มาซื้อรถกับทางเราเดี๋ยวทางเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อความสบายใจของลูกค้าเราเปลี่ยนให้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมส่วนเรื่องลมยางนะครับเราเช็คเรียบร้อยแล้วก็ปกตินะครับผมระบบไฟอะไรต่างๆก็ปกตินะครับเพราะว่ารถเขายังใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับว่ารถที่เข้ามานะครับถ้าเป็นเกรด A แบบนี้นะครับหรือว่ารถใหม่แบบนี้นะครับเราก็จะทำแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถที่ ลุยมาหนักหน่อยนะครับหรือว่าเป็นอีกสภาพหนึ่งนะครับเราก็จะมีการเก็บงานที่เยอะขึ้นกว่านี้นะครับก็จะมีการล้างการขัดสีลงเคลือบอะไรให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เช็คในเรื่องของลมยางนะครับให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยก็เดี๋ยวหาตัวอย่างมาให้ดูอีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า giorno คันนี้นะครับเดี๋ยวรอรับชมคลิปวิดีโอเต็มๆได้เลยนะครับมีถ่ายให้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาถ่ายคลิปรอบคันให้ดูกันนะครับพร้อมกับการ test drive นิดนึงนะครับสามารถดูคลิปเต็มๆได้อีกทีหนึ่งนะครับไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ